สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคน วันนี้เจ้าพ่อพันล้านได้มาอยู่ที่ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ถนนพระรามหก ตรงพญาไทของเรานี่เองนะครับ หน้าที่ของทีมร้อยพันล้านที่มาที่นี่ก็คือจัดตกแต่งสถานที่โต๊ะเต็นท์เก้าอี้มาลงเหมือนเดิม มีพัดลม มีจับจีบโยงผ้าเครื่องเสียงอะไรต่างๆ นานาเอามาจัดไว้ที่นี่หมด ผมกำลังดูกำหนดการและพิธีอยู่เนี่ยครับผม พรุ่งนี้ก็คือพิธีอะไรรู้ไหมครับ วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีนะครับ เป็นพิธีถวายราชสักการะพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะเห็นไหมเนี่ยครับผมมีการลงพานพุ่มดอกไม้จะมาถวายท่านนะครับผมเนี่ยพรุ่งนี้แขกใหญ่ๆในบ้านในเมืองเรามาทั้งนั้น ถ้าใครสนใจก็ลองหาดูตามสื่อต่างๆก็ได้นะครับ วิทยุ ทีวี สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนานา คุณได้รู้ว่าที่เนี่ยร้อยพันล้านจัดให้นะครับผมเนี่ยจุดลงทะเบียนที่นั่งรับรองแขกผู้ใหญ่ วี ไอ พี ระดับประเทศเราทั้งนั้นนะครับ ดูสไตล์การจับจีบผ้าในวังทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ สไตล์ผมคือได้พาเที่ยวพารู้ว่ามีงานที่ไหนบ้าง ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ